ครับผมครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะพี่น้องครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้เฮาก็มาค่ำ
ผมก็ใส่ทาง
นิดนึงพี่น้อง
จักหน่อยจังไป
ครับ เอามาใส่เบ็ดครับ หลังจากออกพรรษาลาพระเจ้ามาแล้วครับ บ่รู้ว่าสิสถานการณ์จะเป็นจังไดครับ วันนี้เฮามีหมาย
เอาจักหน่อยผมยัง
ใส่หมายห้วยครับพี่น้อง
บ่เห็น
ครับผม มาครับ ไอ้บ่าวสุธีครับ ทักทายหน่อยพี่น้อง ไอ้บ่าว สวัสดีครับนะ ครับ บอกก็รอบอกแฮงจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับผม หมายใส่ห้วยครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวนี่คือเที่ยว
ผมว่า
เที่ยวเสียบเหยื่อพี่น้อง
หน้าน้ำอยู่
เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งวิธีการเสียบเหยื่อของไอ้บ่าวเสียบจังได๋พี่น้องครับผม เดี๋ยวเฮาติดตามครับผม โอ้ นี่ครับ หม่องมันใส่ครับผม ผักปอด ใส่เป็นบักยาวเลย จะบ่เปิดไฟติเด่น เห็นหุงบ่
เห็น
ใส่เบ็ดจักหลังไอ้บ่าว เดี๋ยวใส่เบ็ดจักหลังนี่
ประมาณ
นี่ครับ ค่ำเนี่ยแหละครับ
40 หลังครับ
เปิดไฟ 40 หลัง
40 อัน
โอ้ นี่ครับ หมายใส่ในห้วยพี่น้องครับผม
ครับ ใส่ตามเหยื่อครับ
เหยื่อขี้
น้อยสิใส่เขียดโม่
อันนี้คือเหยื่อจิ้งหรีดบ่
รอบแรกจิ้งหรีดก่อนครับ โอ้ รอบสองสิ
รอบแรกจิ้งหรีด
เขียดตามครับ
รอบสองเป็นเขียด
2 ทุ่ม
ครับ พี่น้องครับผม เอานำมึงไปไอ้ครับผม
มันนี่ใส่เหยื่อผสมสองอย่าง
ใส่เหยื่อผสมสองอย่าง
สองสูตร
สูตรมิก
ครับ สูตรผสม ถ้าบ่ได้ย้อนจิ้งหรีดก็ย้อนเขียดโม่
กันบ่ได้จิ้งหรีดกับเขียดโม่นี่ว่าติสองอย่าง นี่ครับ ไม้เด็ดครับพี่น้องครับผม ใส่อยู่ในห้วยครับ พวกตบชวา พวกปอดนี่หลายพี่น้อง นี่ครับ ช่วงน้ำหลากน้ำไหล
เบ็ดผมขั้นเทพบ่เคยพลาดเด้อครับ
เตี้ย โอ้ นี่คือมีสูตรการใส่เนาะครับ โอ้ สูตร
ถ้าอีฉันมานี่บ่เหลือ
กบ อีฉันมาบ่เหลือ
ละโล
บ่เหลือหมายความว่าบ่ถือเบ็ด <laughs> ถือเบ็ดแล้วบ่เหลือ นี่ครับ กับไอ้บ่าวสุธีพี่น้องครับผม บ่าวสุธีครับ หาใส่เบ็ดใส่ขอพี่น้องครับผม นี่ครับ โอ้ ค่ำมาแลงมาหาอยู่หากินครับ ใส่ได้หลายปานใดนี่ เดี๋ยวจักหลังแล้ว
มันฮอดพุ่นแล้วครับ
โอ้ นี่ครับ
เจ้าสิลัดไปหาไอ้พงศิษย์ต่อบ่คัน
ก็ไปอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งเจ้ายามกัน เบิ่งเจ้าใส่แล้วกัน
ผมเสียบไปจักหน่อยกัน
โอ้ เบ็ดผู้ใดแน่คันน้ำหมู่นี่
แม่นหมดเลยครับ
อันนั้นจังซี่ก็แม่นติ นี่
แม่นของผม
มีหนึ่งหลังหนึ่งหลัง
บักสามป้องใส่นี่กลัวครับ เบ็ดปราบเซียน
หลังที่สองใส่นี่ครับ หลังที่สามใส่นี่ครับ ปราบเซียนครับพี่น้องครับผม
คันให้เฮาใส่เบ็ดหลังสั้นมันเสียบยาก
นี่ครับผม เบ็ดบักยาว ใส่เบ็ดน้ำแกงก็ได้พี่น้องครับผม ไปหมุนใส่หยังก็ได้ก็นั่นเด้อเด่น ใส่แต่เทียดได้หลายบ่
แต่จีอ้ายมานี่ ถือบักใหญ่ได้ใช่
เด้ ใหญ่เล่นบ่
บักใหญ่เลย
เดี๋ยวมื้อแลงนี่เอาตัวบักใหญ่เลย จัดให้เลย เด้อ จัดตัวบักใหญ่ๆ ให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งกัน แฟนคลับติดตามหลายคนครับ นี่ครับ การจะหาอยู่หากิน คือการใส่เบ็ดใส่ขอยาวหลายก็ใส่ยากพี่น้อง <laughs> ดีดดงๆ พี่น้องเอ้ย เหยื่อขี้เหลียด เหยื่อจิ้งหรีดครับ รอบแรกเหยื่อจิ้งหรีด
ครับ มีแอคชั่นจักหน่อย
มีแอคชั่นจักหน่อย โอ้ สุดยอดเลยครับผม นี่ครับ
สิได้ลอยขายัน
น้ำไทบ้าน ใส่จ่อกันโพดก้าวเดียวเด้อนี่แม่
สูตรไผสูตร
แม่นเบ็ดลาวหมดครับพี่น้อง นี่ครับ หลังนี้ก็แม่นติ
เดี๋ยวรอบ 2 ทุ่มผมสิเสียบเขียดหม้อต่อไป
ได้ใส่น้ำไหนาบ่นี่
น้ำนามีประมาณ 10 หลัง น้ำบ่มี
เออ น้ำบ่มี ใส่ในห้วยอย่างเดียวพี่น้องครับ
สายห้วยเลยครับ
ในห้วยนี่เป็นปลาสารพัดพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นปลาขาว ปลาข่อ ปลาดุก ปลากระแยง กินหมดครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เหยื่อจิ้งหรีดครับ แม่ม เจ้าก็ใส่ถี่กันคักแท้
นี่ละ มันลอยมา มันสิกินซ้ายให้กินขวา
เตี้ย แม่ม พี่น้องเอ้ย ใส่
มันชอบหลังซ้ายมันก็มา มันจะมาสองตัวซ้ายขวาพร้อมกัน
นี่ครับ ปลากระบอนหลายพี่น้องครับผม ส่วนมากยามเว็นนี่เป็นปลาเข็งครับ นี่ครับ ค่ำแน่แล้วครับ มื้อนี้เฮามาค่ำจักหน่อยครับ
ครับ
ใส่ไปครับ ใส่ไป ใกล้แล้วไปนี่
เหลืออยู่ประมาณ 20 หลังแล้วครับ
เหลือ 20 หลัง จะใส่แล้วยามพร้อมเลยบ่
บ่ ไปนั่งถามหมู่
ไปนั่งถามหมู่
มันใช้เวลาอยู่ มันหมานเด้อ
มันหมานเด้อ ใส่คาถาพร้อมบ่นี่
อ๋อ คือแต่ว่าหลังนี่
โอ้ นี่แม่ หลังนี่คือว่านะพี่น้องครับ ประสบการณ์หลายครับพี่น้องครับ การใส่เบ็ดนี่ครับผม บ่ว่าจะเป็นใส่เบ็ด การหาอยู่หากิน ใส่เบ็ด ใส่กุ้ง ใส่หนูนี่ครับผม โอ้ย อีแอคชั่นพร้อมพุ่น ดองดังดองดัง มึง รอบหน้าก็มาเบิ่งคักๆ เลย แม่งสองหลังนี่
แต่จังซี่มันจะใส่ง่ายอยู่ครับ มันบ่มีต้นไม้มาเกาะมาขัง
คันบ่มีต้นไม้มาเคียง
ผมมักโล่งๆ จังซี่แหละ ปลามามันจะเห็นเลย
มักโล่งๆ เอาเบิ่งไปพี่น้องครับผม เบิ่งไป เออ เสียบจะเสียบใส่เด้อนี่ เสียบอีหลี เสียบหลังติ
สองหลังนี่วัดดวงเลยครับ ซ้ายกับขวาครับ
มันบ่แม่นสองแล้วครับ ผมว่าสาม หนึ่ง สอง สาม พี่ สี่พุ่น แม่ม พี่น้อง ห้า หก เดี๋ยวว่าผมนับให้เบิ่ง หนึ่งหลัง สองหลัง ไกลกันเด้อครับผม คืบเดียว สามหลัง สี่หลังครับ ห้าหลัง หกหลัง หกหลังนี่วัดดวงกัน
ผ่านไป 10 นาทีรู้ผล
เดี๋ยวตอนนี้
โอเคครับ
นี่คาดว่าสิได้หลายปานใดนี่มื้อนี้
ก็ประมาณ 5 แต้ม 10 แต้มไปกันครับ ลองเบิ่งกันครับรอบแรกครับ
โอเคครับเออ ลองเบิ่งกันเนาะ
อยู่กับอากาศนำครับ
ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาพ้อกันเที่ยวยามพี่น้องครับผม
ครับ
นี่ครับผม หลังจากเฮาเบิ่งไอ้บ่าวสุทธิแล้วครับผม เบิ่งบ่าวแหล่ครับพี่น้องครับผม ครับ ใส่หมายเดียวกันครับผม ใส่ในห้วยครับ แม่นใส่ในห้วยละ เรา
หน้าเราบ่ใส่ดิ
จักว่าให้หน้าบ่มีน้ำระวังสิไหม
มึงเงี้ยบ่เงี้ยพี่
นะครับพี่น้องครับอุ้ยเป็นแต่ปัวแซ่บครับพี่น้องครับผม เหียจิริตครับ
ย่านได้กลัวอยู่มื้อนี้
ไม่ ไอ้เบ้าเมียว่าดิเมียเขียดจังเดียวบ่เสียบเมียเขียดก้อนเนาะให้กูเสียบเมียเขียดก้อนนี่กู เนี่ยมันสิกินให้หน้ากับบ่ใส่ไป
เออเรามัก
นะครับผมเรามีหมายเด็ดวันนี้ครับผมใส่ในห่วยพี่น้อง อุ้ยสุดยอดเลย
เรามักห่วงอยู่นี่
ใส่ไก่แล้วไปนี่
ต้องโคตรใส่ดิไหม
เอ้ามึงเห็นยังอยู่หั่น
เอาไปซักเบ็ดเลย
เตี้ย ตั้งไอ้เบ้ากำลังสิเลี้ยวอยู่ นี่ครับผม อันนี้คือใส่เงี้ยจิหลีคือกันครับท่านผักใส่แล้ว
ไม่พักน้ำกู้ห่วยแล้ว
เตี้ยผักจะคั่วมองจอดรถเป็นบ่
เราว่าเราแขนปูนต้นยูคาละ
แม่พี่น้องอันนี้คือใส่เบ็ดห่วยพี่น้องครับผมบรรยากาศครับ ย่างคำๆพี่น้องครับผม ครับ ไอ้หนุ่มไทยบ้านครับผม วันนี้เขานำมาสองคนครับ อู้ใส่สูตรด้วยกันนะครับผมเก่าต่อเก่ามองได้ว่างใส่เลยครับผม
คือเป็นคือเตาเถอะ
โอ้ยมันตัวใหญ่เนาะไล่ตาน้ำเดียวบางเทีย ตาไล่ วิน นี่ครับผม ใส่เงี้ยกิริเสียบร้อยด้วยครับนี่คือว่าเงี้ยร้อยของแท้พี่น้อง
นี่ครับร้อยตรงโลงเตงเลงครับ
ร้อยตากตานเลย
ใช่ป่าวะ
นี่ครับพี่น้องครับผม นี่ครับใส่เบ็ดครับ การใส่เบ็ดในนาครับผม
นี่มันหลายครับแถวนี้
นี่ครับไม้เด็ดเลยพี่น้องครับผม
แต่อยากหลังนี่ คือหกแต่ว่า
ใส่ได้นี่ละของแท้เลย
เบ็ดเดียวก็ถึง
เอาดิใส่นี่ละ เบ็ดบ่ถึงเดียวบ่ถึงนะสุดยอดเลยนะสมวกเนาะจั่วเนาะ
ดูดนั่นทีขนาดไรมัน
อย่าไหลขลุดดิ ปลากระเดือดน้อยสิสวบไปก่อน นี่ครับผมนี่คือใส่เงี้ยจิริตครับผม เงี้ยร้อยครับผมดินน้องเด้งเด้งครับผม
น้องครับ
ถือว่า
คือกันแล้ว
น
เนี่ยี่
ครับ เงี้ยจิริตพี่น้องครับผมขึ้นไป เขาครับผม ยามไปเรื่อยครับยามไปเรื่อย แต่ใส่จากหลังเดิน
เอาคู่นี่นะเงาอยู่ ยังมันใส่ซับกันดีกว่า
ที่ใส่สลับ เอาห้อยหยังห้อยพอได้บูนี่
กักเขาเจ้าไปเกี่ยวเขาทีไปคือ
เป็นเจียวเขา ครับเป็นตะโฮบครับเป็นตะกินดีครับพี่น้อง ไปยัง
<laughs>
โอ้ปลาเข็งไงมันสิรุด
เอาอยู่ดิ
โอ้โห ตัวใหญ่เลย
ปุ่นล่ะ
ไป ตัว มันครับมันเอ้าวิ่งเกือบหลุดเกือบหลุดเกือบหลุด
<laughs> นี่แหละครับ ตัวแรก ของแท้
ของเถี่ยแล้วครับนี่เฮ้ย
โอ้ย เอาไปให้สุดที่
ปลาเข็งตัวใหญ่ครับผมนี่แหละครับ มัน
เบียอยู่ดินเนาะเบ็ดไงเบ็ดไง
มันครับมันครับปอบเข็งตัวใหญ่แล้วพี่น้องซ้ำฟอร์เมอร์นี่แหละ
เบีย
มันครับมันนี่แหละครับ
300,000
ไปเข็งยำนี่มันครับผมพี่น้องครับผมอ่ะเบิ่งกันต่อไปพี่น้อง ไปหลังนี้ถือว่า โอ้ ห้อยเกี่ยวกับเขา โอ้ตัว ห้อยบักใหญ่เลย ใจใหญ่จีดีตรงพิธีพิธันครับผม ครับบ่นั้นขึ้นไปเขาหมด นี่ครับโอ้จีดี ไปสวบ
ไปใส่มืดป่า
ปลามันเศร้ามีแห้งมันตั้งแต่ทำงาน นำไปเบิ่งครับพี่น้องครับผม เจ๊โอ้ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว โอ
อุ้ย้ โอ้ย
สิหลุดสิหลุดสิหลุด ปุ๊บปุ๊บ สวยงามครับสวยงามสวยงามโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องครับผม
ง่ายเลยครับ ปุ่น
โอ้ เริ่มมาแล้วครับมันคิด
ตรงปลา อู้
ปลาโตตีแล้วครับหลายแต้มแล้ว
ง่ายครับตัวง่าย
เริ่มเติมเริ่มเติม
3 แต้มแล้วครับรอบนี้
3แต้มไปแล้วโอ้โห นี่แหละครับมองใส่ยังสินะครับน้ำมันคูณยังสินะดูเฮ้ยปลากินดีครับนี่
มันสิได้ยามอีกรอบหนึงเนี่ย
ยำครับยำ
กู้แล้ว
เดี๋ยวรอบละ4-5 ตัว
กู้แล้วก็ได้ยาม
เอาชมไปเรื่อยครับพี่น้องชมไปเรื่อย ครับมันก็เริ่มทยอยมาแล้วพี่น้องครับผม
ขอไปมันเขา
นะครับเสียบงามๆดินเนาๆครับ สวยงาม
ไปเอากระทั่งแม่ว่าไปยามเบ็ด
วันกินบ่เดินมื้อนี้มันคือว่ากิน
จากแล้วผม ครบ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้สำนีพี่น้องครับผม
มันวันพระนำอยู่
บาวซิตี้จะกลับบ้านแล้วครับผมนี่ครับผม แต้มกับได้พอสมควรครับพ่อได้อยู่ได้กินพี่น้องครับผมวันนี้เมียบ้านบ่นี่
ก็ครับเพราะว่ามันเกิดดึกเนี่ยเรา
เฮ้ มันดึกแล้วมั้ย
หมู่สิท่าโดน
เตี๋ยโมสิทาดนเอา เดี๋ยวเฮาสิ
เอาเราขี่คันใดเนี่ย
ขออนุญาตกลับบ้านได้พี่น้องนะครับผมครับผมพอกันไหมมื้ออื่นเช้าครับผมพอได้พยายามอีก
แค่เราทน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตื่นแล้วบ่
ของแท้ครับของแท้
พี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่ง
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
ไปยัง
ตัวใหญ่ครับ
โอ้ ปลาโถครับคอใหญ่พี่น้องครับ งาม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 ขึ้นมาขึ้นมามาจะหลุดจะหลุดดู มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ ด
กินเลิกซื้อต้นูจำพ่อมันเหลีย
กินเลิกดิแม่มปลดยากยังสิเนาะ
ตายบ่เหลียหรอก
บ่เรียนแล้วเอาไปเอาแง่เบ็ดเข้าไป เอาปลดได้ครับปลดได้นี่ครับ
ใส่กระสังครับใส่กระสัง
โอ้ เต็มของเลยพี่น้องครับผม
มัน มัน
เต็มของแล้วครับ
นี่ละ ของแท้ตัวใหญ่เลย
อันนี้คือเฮาทายท่านครับขันทายบ่ท่านครับลงในของเต็มแล้วครับผม นี่ครับของ
จงไว้หลายครับจงไว้หลาย
สุดยอดครับสุดยอดครับอ๋อเบื้องต่อไปพี่น้องครับผมรุ่นต่อไปครับ เดี๋ยวผมหลังสุดท้ายแล้วครับผมเป็นไงครับ ผลงานหลังสุดท้าย โอ้ห้อยหลุด เปลี่ยนหม่องครับเปลี่ยนหม่องสิกู้ดิ
เก็บเนี่ย
กู้เมีย โอ้
เก็บหลังนี้ไปดอก
ครับเที่ยวนี้ครับ
เอาดอก
นี่คือเรียบร้อยครับเที่ยวนี้ครับผมนี่ครับได้ทั้งหมด8แต้มครับเที่ยวนี้โอ้สุดยอดเลยครับผม ไปเฮาครับ อย่างสี่แหละครับพี่น้องการหาอยู่หากินพี่น้องครับผมหมานแน่บ่หมานแน่ สำหรับนี้เฮาก็ได้หลายแต้มพี่น้องครับผม ครับ ที่เห็นนี่ก็อดท่านนี่ก็3แต้ม4แต้มแล้วพี่น้องหมานครับหมานหมาน ธรรมดาครับออกพรรษารับเจ้า สิมี งานกฐิน
ยังมีเนี่ยหมด
งานกฐินก็สิมีงานบวชพี่น้องครับผม งานกฐินก็มีงานบวชธรรมดาครับพี่น้อง เป็นไงโอ้ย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 
โอ้ย ไอ้
ได้ขาอ่อน
ยังอยู่
ยังมีแต่ยังกับยัง โอ้บ่เปลืองบ่ได้ตัวละครับยังบ่เปลือง เป็นไงยัง
ยัง
ยังอีกแล้ว
จิ้งหรีด
นี่กิริก็ยัง เนี่ยเขียดก็ยัง
จิ้งหรีดจ้ะ
เบิ่งกันไปครับพี่น้อง ก็ใส่เบ็ดตามภาษา หนุ่มไทยบ้านล่ะพี่น้องครับผม
มันสิไปถืออยู่มุมหม่องเก่าอีกเนาะ
เต้ เจ้าได้ตัวหนึงแล้วบ่
มันสิมักกินแต่ที่หน้าไฟ
มักกินแต่หน้าไฟ
มัก
แม่นบ่เนาะมิดจัดเลยนี่ใส่เบ็ดก็ใส่ทีกันแท้
โอ้
ยังนั่นยังหมด
เนี่ยหมด ขาดไปเลยตัวนี้
เต้ นี่ครับเหยื่อเขียดครับผมดินในแนวจังซี่นะ
มันสวบ
ไปได้กินดีอยู่ครับผมแต่ว่าใส่ตามสูตรเล่านะ ใส่จุ่มกันพุ่น สองหลังสามหลัง ขาดเตะเบ้า มันสวบขาดไปเลยติ ครับสังเกตเบิ่งไฟเล่าครับ ไฟพิมพีพิมพีอยู่เนี่ยอู้ย เอาขึ้นมา นี่ครับการหาอยู่หากินพี่น้องครับผม มีหมานมีบ่หมานครับผมสำหรับมื้อนี้คงสิบ่หมานพี่น้อง
เล่านั่งน้ำยันๆจักหน่อย
ตินั่งน้ำยันๆ
เล่าใจ
ขึ้นไหมปลาบอนอยู่กลางน้ำ
หลังนี่หมดติ
เฮ้ย หลังนี้หมดติ นี่เนี่ยจิ้งหรีดเต้นจิ้งหรีดลอยน้ำ
เปลี่ยนมันล้วน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
มันบ่ วะ
มันเดี๋ยวหันเล่า หันเล่าได้ตัวหนึ่งแล้วครับผม เล่ากักไว้บ่ให้เฮาเบิ่งครับวันนี้เฮาก็เลยนำมาเบิ่งเล่า เขียดตัวใหญ่เลยว่าพุ่น เงียลอยต้มต้มต้ม
แบบนี้ครับ อีช่อนชอบ
เตี๋ยแบบนี้ที่อีช่อนชอบ ให้มันชอบเป็นท้อ อย่าเบิ่งเลยเด้อนี่ ยังครับเงียยังมืด
ยังอยู่ครับ
เงียมีแต่ตัวใหญ่ ถือบ่ ได้เงียยัง ครับนี่ครับเราใส่ยังสิแหละพี่น้อง ใส่จุ่มกันนี่พี่น้อง
หลังมันเงียบหมดว่ะ
เงียหมดอีกแล้ว แม่นบ่น้อเนาะมื้อนี้ มีแต่ผู้มาบวชแท้เนาะ อันนี้คือมาแย่งไฟให้ลาวครับไฟลาวบ่แจ้ง
เนี่ยเขียดจะบ่ค่อยเปียงตัวครับแต่ว่าถ้ากินจะได้ตัวใหญ่
อันนี้คือมา
ครับ
มาเสี่ยงดวงว่ามันสิกินตัวใหญ่ตัวน้อย
แต่จิ้งหรีดจะเปลืองนิดนึง คันเจ้าใส่จิ้งหรีดจะซื้อวาง ถังหนึ่งพุ่นล่ะ
เต้ เนี่ยเขียดก็เสียบสิได้บ่บุเบาสุดที่มื้อนี้ใส่เบ็ด เป็นไง
ยังอยู่
ยังอีกแล้ว
มันยังอยู่
แม่ม สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับผม บ่าวสุธีจะกลับบ้านแล้วครับผมนี่ครับผม แต้มก็ได้พอสมควรครับพอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับผมมื้อนี้เมียบ้านบ่นี่
ก็เพราะว่ามันเก็บดึกเนี่ย
มันดึกแล้วแม่นบ่
หมู่สิท่า
เตหมู่สิท่าโดนเอา เดี๋ยวเฮาสิ
เอาแล้ว
ขออนุญาตกลับบ้านได้อพี่น้องเด้อครับผมครับผมพ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับผมผมได้พยายามอีก
ทน